ตบลูกเลย เสือกไปให้มันโขกทำไม รัดให้ดีๆหมดเลยใช่ไหมลูก
เนี่ยน้ำใสมากน้ำใสมาก
ใช่
แม่ของของอีกแล้วของของสามรอบแล้ว
ดูน้ำนะครับ น้ำน้ำใสมากลำโน้นอ่ะ
น้ำใส น้ำใส
เอ๊ะ
จับไว้มือหนึ่งลูกแม่
สวย เนี่ยแค่นี้ก็เห็นแล้วเห็นไหม
ใช่ เมื่อก่อนชอบดำน้ำมากมาแบบว่าหลายรอบมาก
ครับ
เพิ่งจะมาเบรกตอนมีลูกอ่ะ เราไม่ได้ไปไหนเป็นสิบปีเลยค่ะ
อ๋อนี่
เมื่อก่อนทำงานเซลล์ไงคะ
อ๋อ แล้วเคยไปเคยเคยไปดำน้ำที่ไหนบ้างฮะ เกาะ
ไปไปไปหมดทุกที่เลยค่ะ ที่หลีเป๊ะเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยมาค่ะเกาะไผ่เกาะปอดาเกาะอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
คือมาหมดเลยอ่ะ เพราะว่าจิ๊บมาอยู่ใต้ทีเป็นหกเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ทำงานใช่ไหมก็ไปเที่ยวอย่างเงี้ย ทำบัตรเครดิตวิ่งทีหกเดือนเจ็ดเดือนจังหวัดหนึ่งอ่ะ ว่างก็ไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ เอาแล้วสายรัดข้างล่างเราไป ใส่สายรัดข้างล่างด้วยนะคะ ให้ถั่วมันลงไป อ๋อ ให้ตรงไฟฟ้า